หากถามว่าทำไมเราถึงต้องตรวจโรคการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์นะคะ เนื่องจากว่าหากเราพบไวตรวจไวรักษาไวก็จะช่วยป้องกันโรคแทรกซ้อนได้ค่ะ รวมถึงลดการแพร่ไปสู่คนอื่นได้ด้วย กลุ่มที่มีอาการควรจะมีการตรวจทุกคนค่ะสำหรับกลุ่มที่ไม่มีอาการหากมีพฤติกรรมเสี่ยงได้แก่มีคู่นอนหลายคน มีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกัน หรือถุงยางอนามัยหลุด รั่วแตก รวมถึงผู้ใช้สารเสพติดแบบฉีด รวมถึงมีเพศสัมพันธ์กับบุคคลเพศเดียวกัน แนะนำให้มาตรวจนะคะสำหรับการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์นั้น สามารถติดจากแม่สู่ลูกด้วย ดังนั้นจึงแนะนำให้คุณแม่ที่มีการตั้งครรภ์มาตรวจคัดกรองทุกคนค่ะ สำหรับการตรวจนะคะ หากคนไข้ไม่มีอาการแสดงที่ผิดปกติ แนะนำการตรวจเป็นการตรวจเลือดเพื่อหาเชื้อในกลุ่ม HIV ไวรัสตับ B ไวรัสตับ C และซิฟิลิสค่ะ ส่วนหากมีอาการผิดปกติ จะเป็นการตรวจเฉพาะที่เรียกว่า พี ซี อาร์ หรือสารพันธุกรรมของเชื้อ เช่นเชื้อที่สงสัยในกลุ่มหนองในหนองในเทียม ซึ่งการตรวจจะเป็นการตรวจสวอปตามตำแหน่งที่สงสัย เช่น ท่อปัสสาวะ ทวารหนัก และช่องปาก สรุปนะคะ การติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์พบมากขึ้นในปัจจุบันค่ะ โดยคีย์สำคัญคือการป้องกันค่ะ อย่าลืมนะคะ ใช้ถุงยางทุกครั้งปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ